อย่างที่บอกนะครับ เมื่อวันเสาร์ก็มีสังสรรค์กันที่บ้านนิดหน่อยก็ ทานหมูกระทะกันนะครับ ก็จะมีเหลือ เหลืออยู่แค่นี้ครับผมมีปูอัดมี ปลาหมึก แล้วก็มีหมูยอเหลืออยู่หน่อยนึงนะครับ แล้วก็มีผัก มีต้นหอมมี ผักกาดขาวเหลือนะครับ แล้วก็มี มะเขือเทศ เหลืออยู่ลูกนึง ก็เลยว่า มันมีอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะจับมาทำเป็นยำดีกว่า ได้เป็นกับแก้มด้วย เลิกงาน เดี๋ยวสักครู่นะครับ ก็คิดว่าจะมาทำเป็นยำ ยำหมูยอมาม่านะฮะ ง่ายๆ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า ปรับกล้องนิดนึง ก็เดี๋ยวผมว่าหั่นผักแล้วทำน้ำยำก่อนดีกว่าเนาะ น่าจะง่ายกว่า แต่ก่อนอื่น ขอเติมนิดนึง ขอเติมหน่อยนะครับ เลิกงานมาแล้วแหม ชื่นใจชื่นใจ เดี๋ยวเราก็จะหั่นผักเตรียมไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยหั่นของสดอีกทีนึง อืม ผมอยากได้เยอะๆนั้นผมหั่น หั่นแตกอย่างนี้แล้วกันเนาะ สวัสดีหนึ่งผู้เข้าชมนะครับ ใครเอ่ยรายงานตัวหน่อย วันนี้เราจะช่วงเย็นนี้เราจะทำเป็นยำมาม่าหมูยอแล้วก็ อะไรเนี่ยปูอัดแล้วก็ปลาหมึกนะครับ เหลือจาก หมูกระทะ มันเหลืออย่างละนิดอย่างละหน่อย หั่นผักเตรียมไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราได้มา ทำน้ำยำกัน มันไม่ได้ยากอะไรนะครับ แค่ยำ อยากชอบรสชาติไหนก็ ทำรสนั้น อย่างผมก็สายดื่ม ผมก็ ชอบรสจัด ก็จะหนักไปทางเปรี้ยวเผ็ดหน่อย ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ หั่นผักเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็มาหั่น ของคาว ปูอัดนี่ก็เดี๋ยวหั่นเฉียงเพราะมาเป็นดุ้นอยู่แล้วนะครับ แล้วว่าหั่นแบ่งครึ่งง่ายๆ สวัสดีนะครับ สมาชิกที่เข้ามารับชมนะครับ เย็นนี้คุณทานอะไรกันเอ่ย บอกกันหน่อยนะครับ ปึ๊บ หั่นไปเลยครับ เรากินเองเราไม่ได้ขาย คอนเซปต์ของผมนะครับ เราทำกินนะครับ ไม่ได้ทำโชว์ เพราะฉะนั้นการทำกับข้าวของผมจะไม่เหมือนกับเพจอื่นหรือ YouTube ช่องอื่นนะครับ เพราะเราทำตามความเป็นจริงครับ เราทำกิน เน้นกินครับ ไม่ไม่เน้นโชว์ ไม่เน้นสวย ถ้ามีหมูก็สับหมูนะครับ หมูผมก็มีแต่ผมขี้เกียจสับ มันแข็ง เลยเก็บของเหลือจากหมูกระทะดีกว่า ง่ายกว่า อ่าสวัสดีครับ อ่า ชอบจืดๆกินเผ็ดไม่ได้ แสดงว่า อายุเยอะแล้วเซ่เนี่ย อายุเริ่มเยอะแล้วหรือไง ครับ อายุเยอะเขากินรสชาติขมนะครับ คุณพานิช ขมขมไหม สักแก้วครับ ว้าย ชื่นใจ เมื่อเราหั่นของสดเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็มาเตรียมน้ำยำกันดีกว่า น้ำยำก็ ของมันน้อย เดี๋ยวทำมาม่าแค่ ซองเดียวก็พริกจินดาสัก สี่เม็ดพอ แล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนูสวนสักหน่อยนึง พ่อค้าลิ้นรัวแล้วนะ เมื่อคืนกลับดึกไหมครับ คุณพานิช พริกเสร็จเรียบร้อย คราวนี้ก็กระเทียม สักสามสี่กีบนะครับ อันนี้ต้องปอกหน่อยเป็นกระเทียมกีบใหญ่ กระเทียมแขก ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันฮะทำไมถึงเรียกกระเทียมแขก ทั้งๆผมซื้อตลาดนัดนะ มันต้องเรียกกระเทียมตลาดนัด ใช่ไหม กระเทียมหัวใหญ่ สวัสดีหนึ่งผู้เข้าชมนะครับ ที่เข้ามาใหม่แนะนำหน่อยนะครับ วันนี้ แอดทำยำนะครับ เมื่อใส่พริกกระเทียมแล้วเราก็จะตำให้แหลก โอ้ยน้ำไม่ถึงแรงตำไม่มีนะครับเดี๋ยวขอเติม น้ำแป๊บนึง เข้าใจหน่อยนะครับดูการทำอาหารเพจนี้ก็จะติดเมานิดนึง สุดสิงครับผมคุณวิรัตครับข้าวหอมสิงครับ สนใจลองไหม กับข้าวยังไม่ทำนะครับแต่พ่อค้าลิ้นพันแล้วเอ้ย แอดมินลิ้นพันแล้ว <laughs> พร้อมเทปูนแล้วหรือยัง ยังยอกไม่หายนะครับ หรือท่านพร้อมแล้วพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันใหม่ก็ได้ มัน มันก็คือเรื่องตลกเรื่องหนึ่งนะครับ คือสำหรับสมาชิกที่เข้าไปดูแล้วไม่ทราบคือตอนปีใหม่ผมก็ไปเทปูนที่บ้านแอดบานกัน เพราะว่าน้ำมันเจิ่ง พอเทเสร็จเรียบร้อยอนิจจาท่อบำบัด หลุดครับผม เล่นกันก็ยอกแล้วพอเทเสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องทุบใหม่ อันนี้คือเวรกรรมเขาเรียกว่านรกครับ เดี๋ยวหาชามแป๊บนึงครับผม ตำแค่พอหยาบพอนะครับละเอียดมากแล้วเดี๋ยวเผ็ดมากแสบปากครับผม ตำได้แล้วผมก็จะตักพักไว้ในชามซะก่อน ก็ได้คุณวิรัตนะครับ ในช่างใหญ่ เดี๋ยวเตรียมตัวนะครับ คราวนี้เราก็จะทำการบีบมะนาว รู้สึกว่ามะนาวในตู้เย็นยังเหลือ อ๋อไม่เหลือแล้ว ไก่อบปี๊บอีกไหมครับ เตีย เสวิรัตไก่อบปี๊บอีกไหม มะนาวน้ำไม่มีเลยนะครับ อาจจะต้องใช้หลายลูกหน่อย ที่ผมต้องมาทำน้ำยำแยกใส่ถ้วยมันไม่ใช่อะไรนะครับ ถ้าเราลวกของเสร็จเรียบร้อย แล้วมาปรุงในชุดยำเลย มันจะไม่รู้รสมันจะไม่เข้านะ มันจะกลายเป็นเปรี้ยวโด เปรี้ยวโดหวานโดนะครับ เพราะนั้นเราต้องมา ทำน้ำยำข้างนอกก่อน เดี๋ยวอาทิตย์นี้จะมีเก๋าออนไซต์นะครับ ก็คือจะมีพาเที่ยวชมสถานที่เที่ยวนะครับ น่าจะไปแถบภาคตะวันออก ก็เดี๋ยวคอยชมกันนะครับ ว่าจะเป็นจังหวัดไหนและที่ใด น่าจะเป็นแอดบานนะครับ จะ เดี๋ยวแอดบานจะไลฟ์สดให้นะครับ พาชมสถานที่เที่ยว บางคนก็อาจสงสัยนะครับ ทำไมเพจนี้ คลิปวิดีโอถึงไม่ตัดต่อ แรกๆก็ตัดต่อนะครับ หลังๆก็คือ ตัดต่อไม่ไหวแล้ว ก็คือแต่ละคนเราก็มีงานประจำกันนะครับ ก็ จะขอเป็นไลฟ์สดดีกว่า ได้เห็นขั้นตอนการทำแบบชัวร์ๆเลย คือเรา ไม่ได้เมคขึ้นมา อาจจะช้าหน่อยนะครับ แอดนายก็อาจจะพูดมากนิดหน่อย สวัสดีผู้เข้ามาใหม่นะครับ เน้นเปรี้ยวนะครับ มะนาวเสร็จเรียบร้อย คราวนี้ก็น้ำตาล ไม่ต้องเยอะนะครับ ไม่เน้นหวาน บ้านผมจะเป็นน้ำตาลทรายแดง แล้วก็น้ำปลา ตั้งแต่ไลฟ์มาสามเมนูเพิ่งใช้น้ำปลาก็วันนี้นะครับ ถ้าสูตร YouTube แหมใส่น้ำมะขามเปียกอะไรด้วย กินแค่นี้เสียเยอะนะ ไม่สนใจครับ เราใช้แค่นี้พอ อืม รสชาติโอเค น้ำยำพร้อมแล้วนะครับ ผักพร้อม คราวนี้ก็เหลือของสด แล้วก็จุดเตาแก๊ส ขอย้ายกล้องแป๊บนะครับ ชัดนะครับ ตอนนี้ผมก็จะจัดการเส้นมาม่าแล้วก็ของสดก่อน เราก็จะทำการต้มเส้นมาม่าเลยนะครับ สูตรผมนะครับ สูตรพี่เมา ผมจะไม่แยกแยะอะไร เดี๋ยวใส่รวมเลย แต่เราจะต้มเส้นมาม่าก่อนเลย ข้อดีของมาม่านะครับ คือยิ่งต้มนานแล้วมันยิ่งเหนียวนะครับ ช่วงระหว่างแกะมาม่าต้มนี่ก็จะมีเครื่องปรุงอยู่นะครับ เราก็จะใส่พริกเผาลงไปในน้ำยำของเรา ส่วน ซองชูรสเนี่ย เดี๋ยวเราใส่แค่ครึ่งเดียวพอ เพราะว่าถ้าใส่หมดแล้วมันมันไม่เปรี้ยวนะครับ ถ้าใส่เป็นยำมันจะเค็ม บางคนอาจเข้าใจว่า เอ๊ะ มันเป็นเครื่องปรุงต้มยำ มาม่าต้มยำใส่ไงก็เดี๋ยวเปรี้ยวเผ็ด ไม่ใช่ครับ เค็มครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเราใส่แค่ครึ่งซองนะครับ ตัวนี้เราจะใส่แค่ครึ่งซอง พอเริ่มเดือด แล้วเราใส่ไปเลยนะครับของสด ใส่พร้อมกันทีเดียวเลยครับไม่ต้องซีเรียส หรือคุณอยากแยกแยกใส่ก็ได้นะครับ และคราวนี้เราก็รอให้ปลาหมึกสุกนะครับผม ช่วงนี้ผมขอเคลียร์ หน้าบาร์แป๊บหนึ่ง สวัสดีหนึ่งผู้เข้าชมนะครับ วันนี้เราจะมาทำยำกันนะครับ ปลาหมึกสุกง่ายแค่นี้โอเคแล้วครับผมเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปกรองน้ำออก เดี๋ยวผมขอไปกรองน้ำ ออกแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมย้ายกล้องมาทางนี้ก่อน ของทุกอย่างสุกหมดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ทำจะทำการกรองนะครับ แป๊บนึง เดี๋ยวมานะครับ ตอนนี้เราก็กรองเสร็จเรียบร้อยนะครับแต่เดี๋ยวรอให้สะเด็ดน้ำแป๊บหนึ่ง ช่วงรอสะเด็ดน้ำเราจะทำอะไรได้แล้วครับ ขอเติมพลังให้แอดแป๊บนะครับ อ่าสวัสดีครับเพื่อนปุ๊กครับผมหิวก็มา ที่แอดยังไปหา ที่เทพารักษ์ได้เลยนะ เพื่อนปุ๊กมาเลย เดี๋ยวนานทำให้กิน แต่ว่าเพื่อนปุ๊กหิวอะไรเนี่ยหิวยำหรือว่า <laughs> หิวน้ำ พอดี ผมเพิ่งกลับมาถึงนะครับก็ขออภัยด้วยก็คือยังอยู่ในชุดทำงานอยู่เลย ยังไม่ได้อาบน้ำเปลี่ยน เปลี่ยนเสื้อผ้า คงไม่ว่ากันนะครับผม เอาละพอสะเด็ดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็จะมาใส่รวมกัน ในผักนะครับผม เสร็จเรียบร้อยน้ำยำที่เราทำไว้เราก็จะราดเลย แล้วทำการคลุกคลุก เยอะนะครับเนี่ย คลุกเข้าที่เสร็จเรียบร้อยใส่จานครับผม ตักใส่จานได้ ผมบอกเลยนะครับอาหารที่ผมทำผมเน้นทำกินนะครับผมไม่เน้นสวยงาม ถ้าเพจอื่นเขาจะเน้นสวยงามผมนี่เน้นทำจริงกินจริงครับผม เพราะนี่คือชีวิตประจำวันถ้าคุณจะทำตามผล หน้าตามันก็จะคล้ายๆกันครับผม เพจขี้เมามันจะดิบๆอย่างเงี้ย เอาละ อยากแต่งนิดนึงอาจแต่งหน่อย เกลี่ยๆให้สวยงามนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม ยำมาม่า หมูยอหมูยอปลาหมึกนะครับผม ทำไม่ยากนะ มันเพียงแต่ว่าผมแนะนำว่าไอ้ซองผงมาม่าเนี่ย ไอ้ซองตัว สักครู่นะครับ ถ้าคุณจะทำยำเนี่ยเห็นเห็นคนก็ใส่กันเยอะเนี่ย คุณใส่แค่ครึ่งเดียวอย่าใส่หมดนะครับถ้าใส่หมดผมผมบอกเลยว่ามันเค็ม เค็มจริงๆแต่พริกเผาคุณใส่ได้แต่ตัวนี้คุณใส่แค่ครึ่งเดียว มันไม่ได้มันไม่ได้ช่วยให้เปรี้ยวหรือเผ็ดนะครับมันทำให้เค็มอย่างเดียว ก็สำหรับคืนนี้ก็ผมได้กับแกล้มและกับ กับข้าวของแฟนผมทีเดียวพร้อมกันแล้ว แล้วคุณอ่ะกินอะไรกัน ก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับอาหารค่ำของ พวกคุณคืออะไรกัน ผมเองก็อยากจะรู้สำหรับคืนนี้ผมแอดนานก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนเช้าพรุ่งนี้ว่าจะทำอาหารอะไร ในแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดี